ไมายและมิ้นสองพี่น้องได้ตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกัน ซึ่งก็เป็นการทำธุรกิจครั้งแรกของทั้งสองคน และเพราะมิ้นและไมายไม่เหลือใครในครอบครัวแล้ว พวกเธอเลยคิดกันเองและตัดสินใจกันเอง แม้จะรู้มาบ้างว่าในการเปิดร้านใหม่ หรือทำธุรกิจตามความเชื่อแล้วจะต้องมีการทำบุญเพื่อความสิริมงคล แต่ด้วยเพราะงบน้อย หลังจากที่เสียค่าทำร้านแล้วก็เลยทำได้แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ที่ร้านของไมค์และมิ้น มีคนเข้าร้านน้อยมาก แม้ว่าพวกเธอทั้งสองจะตั้งใจเปิดร้านและตั้งใจบริการมากแค่ไหน แต่ร้านของพวกเธอก็ยังติดลบและขาดทุนอยู่ดี
จะทำยังไงกันดีไมค์แบบนี้เราจะไม่ไหวเอานะ
นั่นสิมิ้น มาเองก็คิดไม่ออกเลย หรือเราจะลงทุนทำโปรโมทร้านเพิ่มดีอะ
ไงสาวๆ ร้านสวยนะเนี่ย ยินดีด้วยนะ ได้เปิดร้านอย่างที่ตั้งใจสักที
ระหว่างที่ไมค์กับมิ้นกำลังคุยกันอย่างเคร่งเครียด พี่เนยรุ่นพี่ที่ทั้งสองสนิทและรู้จักกันมานานก็แวะมาเยี่ยมเยียนที่ร้านตัดผมของทั้งสองคน
ขอบคุณนะคะพี่เนย
ไม่เป็นไร วันนี้ปิดร้านเหรอ
เปล่าค่ะพี่เนย แต่ว่าตั้งแต่เปิดมาวันนี้ ยังไม่มีลูกค้าเลยค่ะ
อ้าว นี่ไม่ได้บูชานางกวักเหรอ ไปหามาบูชาสิ ร้านพี่ก็บูชานะ ลูกค้าตรึมทุกวันเลย
นางกวักได้ผลจริงเหรอคะ
ไม่ลองก็ไม่รู้นะไมายลองสิ มีที่ให้บูชาตั้งเยอะแยะ
โนเนมให้เสียงภาษาไทย นางกวักได้รับการเคารพนับถืออย่างยิ่ง โดยเฉพาะในหมู่พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นพุทธศาสนิกชน เพราะเชื่อว่านางกวักจะกวักเรียกลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนสินค้าหรือบริการ เปรียบดังการกวักเงินกวักทองมาให้ รวมไปถึงคติเมตตามหานิยม ดลบันดาลให้คนที่เกลียดกลับมารักอีกด้วย หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากพี่เนยแล้ว ไมค์กับมิ้นก็สนใจที่จะลองหานางกวักมาบูชากันดู แต่เพราะทั้งสองคน ไม่รู้จักว่าจะต้องไปบูชาที่ไหนอย่างไร เลยตัดสินใจที่จะหาข้อมูลและหาที่บูชาในโลกออนไลน์แทน ทั้งสองหาอยู่นานกว่าที่จะเจอที่ให้บูชา จนไปเจอเข้ากับเว็บไซต์หนึ่ง และได้ตัดสินใจที่จะบูชานางกวักมาตามคำแนะนำของพี่เนย ใช้เวลาเพียงไม่นานแค่2 วัน นางกวักที่ไม้และมิ้นเลือกที่จะบูชาก็มาส่ง ไม้และมิ้น ได้นางกวักมาบูชาอย่างที่ใจหวัง ทั้งสองจัดการนำนางกวักขึ้นหิ้งตามคำแนะนำที่ได้มา ซึ่งผลที่ได้นั้นกลับแสดงให้เห็นอย่างน่าเหลือเชื่อ เพียงแค่ไม่กี่นาทีก็มีลูกค้ารายแรกเข้ามาที่ร้านสร้างความประหลาดใจให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมาก แม้จะไม่อยากเชื่อแต่ก็คงต้องเชื่อ เพียงแค่วันแรกที่นำมาบูชาไมค์กับมิ้นก็ได้เห็นลูกค้าเข้ามานั่งรอในร้านกันอย่างเนืองแน่น ทั้งสองคนไม่คิดเลยว่าการบูชานางกวักจะให้ผลเร็วขนาดนี้
ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่ามาจะให้ผลเร็วทันตาขนาดนี้
ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันสงสัยต้องจ้างช่างเพิ่มแล้วนะไมค์
นั่นสิแค่3 คนคงไม่พอต้อง5 คนไปเลยเนาะ
วันแรกของการเปิดร้านที่เต็มไปด้วยลูกค้านั้นผ่านไปได้ด้วยดี ทำให้ไมค์กับมิ้นมีกำลังใจในการเปิดร้านต่อไปเป็นอย่างมาก
พลอยกับน้องๆกลับกันก่อนนะคะคุณมิ้น ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ไม่ยังไม่เอาขยะไปทิ้งอีกเหรอเดี๋ยวมิ้นเอาไปทิ้งเองนะ
ทันทีที่ได้ยินเสียงไมค์มาจากทางด้านหลัง มิ้นขนลุกไปทั้งตัว ก่อนจะหันกลับไปมองข้างหลัง ที่เธอเห็นว่าไมค์ยืนอยู่ ซึ่งก็ไม่มีใครอยู่แล้ว หลังจากที่นำนางกวักมาบูชาแล้ว ร้านตัดผมของไมค์และมิ้น ก็มีคนเข้ามาแน่นตลอดทุกวันที่เปิดร้าน แต่ทว่าสิ่งที่ไมค์และมิ้นต้องเจอนั้น ก็มักจะเป็นเรื่องแปลกๆอยู่บ่อยๆ ซึ่งทั้งสองคนเองก็รู้สึกได้ว่ากำลังมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่าผีหรือวิญญาณมาอยู่ด้วยที่นี่ แม้แต่พลอยช่างตัดผมประจำร้านที่ต้องเป็นคนปิดร้านทุกครั้งก็เจอดีเหมือนกัน
พลอย เดี๋ยวอาจจะต้องฝากร้านสักวันสองวันนะ มิ้นกับไมค์ต้องไปธุระที่ต่างจังหวัดน่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณมายคุณมิ้นพลอยจะดูแลร้านให้อย่างดีเลยค่ะ ขอบใจมากนะพลอย
2 วันต่อมาไมค์กับมิ้นก็ได้เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดในช่วงค่ำซึ่งทั้งสองไม่สามารถที่จะติดต่อกับพลอยที่ฝากให้ดูแลร้านได้เลยทำให้ทั้งสองเกิดความกังวลใจเป็นอย่างมากว่าอาจจะเกิดเรื่องราวไม่ดีขึ้น
โทรหาพลอยไม่รับสายเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะ
จริงเหรอมาย มิ้นใจคอไม่ดีเลยอะยังไงลองโทรหาเรื่อยๆแล้วกันนะ
เป็นเวลาดึกมากแล้วกว่าที่ไมค์กับมิ้นจะเดินทางมาถึงที่ร้านตัดผม ซึ่งเมื่อมาถึงเธอก็ไม่เจอกับพลอยในทีแรก ทั้งสองคนเข้าไปในร้านก็พบว่าไฟที่กลางร้านนั้นเปิดไม่ติด ก่อนจะสังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่าง แกว่งไปมาอยู่ที่ด้านหลังหิ้งที่ตั้งนางกวัก ทั้งสองคน เดินเข้าไปดูด้วยความสงสัย ก่อนที่จะพบกับภาพที่สยดสยอง นั่นคือพลอย ช่างตัดผมประจำร้านของทั้งสองได้ผูกคอตาย จากโลกนี้ไปเสียแล้ว เมื่องานศพของพลอยเสร็จสิ้นไป ร้านของไมค์กับมิ้นก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาที่ร้านเหมือนกับเมื่อก่อนเลย ทำให้พวกเธอเริ่มคิดและสงสัยว่าเพราะอะไรทำไมจู่ๆเรื่องร้ายๆถึงได้เกิดขึ้นและความจริงมันก็ปรากฏให้เห็นจากภาพกล้องวงจรปิดที่ทั้งสองคนกำลังดูอยู่นั่นเอง
พลอยทำรูปปั้นนางกวักตกอ่ะ
หรือจะเพราะแบบนี้ พลอยก็เลย
นี่นางกวักโหดร้ายขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าทั้งหมดมันจะ
มาย เริ่มปะติดปะต่อเรื่องทั้งหมดเข้าด้วยกันก่อนจะตัดสินใจกลับไปที่เว็บไซต์เดิมที่เคยบูชานางกวัก แต่ก็พบว่าไม่มีแล้ว เว็บไซต์นั้นถูกลบและหายไปเสียแล้ว แม้แต่เบอร์โทรติดต่อก็ไม่สามารถติดต่อได้
โอ๊ยไม่อยากจะเชื่อเลยพี่ว่าสงสัยไม่น่าจะใช่นางกวักของจริงนะไม่รู้เอาผีที่ไหนมาใส่หรือเปล่ารีบเอาไปทิ้งเลย แล้วจะเอาไปทิ้งที่ไหนดีล่ะพี่เนย ก็ที่วัดไงไปทิ้งที่วัดแล้วก็หานางกวักดีๆมาบูชาเดี๋ยวพี่แนะนำให้
แบบนี้จะดีเหรอพี่เนย ไปทิ้งที่วัด ไม่ได้ไปสร้างขยะให้เขาใช่ไหม
อย่าคิดมากนะยังไงซะพี่ว่ามันก็ไม่น่าจะนางกวักดีๆที่ไหนหรอกไม่งั้นคงไม่โกรธถึงขั้นเอาชีวิตคนแบบนี้ถูกไหม
มายและมิ้นตัดสินใจนำนางกวักมาทิ้งที่วัด ตามที่พี่เนยแนะนำ ถึงแม้ว่า จะไม่อยากทำก็ตามแต่เพราะไม่อยากให้เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอีกแล้ว ทั้งสองคนจึงจำเป็นที่จะต้องทำ อีหนู ของในมือ เจ้ามาทิ้งเหรอ
ใช่ค่ะ ลุงรู้ได้ยังไงคะ
ทำไมจะไม่รู้ ก็หนูสองคนเป็นมนุษย์ อีกตนที่ตามมาด้วย ก็ผีนั่นไง
ไม่ รีบทิ้งเลย เอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลย
ลุงคะ ทิ้งที่ไหนได้บ้าง
ฝากลุงทิ้งไว้ล่ะ เอามาสิ มายรีบยื่นนางกวักให้กับสัปเหร่อประจำวัดที่เสนอตัวเอาไปทิ้งให้ทันที ก่อนจะรีบกลับขึ้นรถและขับออกไปอย่างรวดเร็ว <laughs> สัปเหร่อยิ้มและหัวเราะเล็กน้อยและเดินเข้าบ้านไป ภาพตรงหน้า คือนางกวักที่กองอยู่อย่างมากมาย ด้านข้างมีคอมพิวเตอร์วางอยู่ แท้จริงแล้วสัปเหร่อคนนี้นี่เอง ที่เป็นคนขายนางกวักที่มิ้นและมายซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ต ดีเหมือนกัน ไม่ต้องทำใหม่ละเดี๋ยวพรุ่งนี้ เริ่มเปิดเว็บขายใหม่เลยก็แล้วกัน <laughs> เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของนางกวักในวันนี้ จริงๆแล้วเราที่นับถือบูชาก็เพียงแค่ หวังว่าจะช่วยให้อะไรอะไรดีขึ้น มันก็คงจะดี ถ้ามัน เป็นสิ่งที่ทำมาอย่างถูกต้อง ซึ่งมัน ก็จะให้คุณไม่มากก็น้อย แล้วแต่เราจะเชื่อ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ได้มาจากการกระทำร้ายๆ หรือบังคับเหล่าวิญญาณร้ายมา ย่อมมีผลตามติดมาแน่นอน หากสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้รับการดูแลอย่างดี ยังไงเสีย จะนับถือหรือบูชาอะไร ก็ดูกันให้ดีๆนะครับ